แมนไม่เคยคิดทำร้ายแอนเลยนะ แมนเป็นผู้ชายที่ต้องปกป้องดูแลแอนเหมือนลูกไก่ที่อยู่ในกำมือ ใครจะมาพาแอนไปจากแมนไม่ได้ และแอนนะห้ามพูดแบบนี้อีกนะ แมนอะไม่ชอบแล้วก็ทนไม่ได้ด้วย แมนอะ รักแอนมากนะ
<laughs> จ้า จ้าจ้าแมน
พรุ่งนี้แมนต้องบินไปถ่ายโฆษณาที่เกาะกระรอก แอนต้องไปหาแมนที่กองถ่ายก่อนแมนไปนะ แมนอะ มีเรื่องสำคัญจะบอกกับแอน แอนได้ยินไหมเนี่ย แอนต้องไปส่งแมนนะถ้าไม่ไปอ่ะมีเรื่องแน่
ค่ะ ไปค่ะไป อันสัญญา
จ้ะ ชื่นใจจัง งั้นเดี๋ยวแม่ไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะแล้วพรุ่งนี้เจอกัน
จ้ะ
งั้นแม่ไปก่อนนะ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
อือฮึ บ๊ายบายจ้า ฮัลโหล จิ๊บเหรอว่าไงโทรหาฉันอะ ก็ฉันกำลังคุยกับแมนอยู่จะรับโทรศัพท์แกได้ไงล่ะ ว่าไงนะ ยายพิมพ์ฆ่าตัวตาย ยายพิมพ์
แอน
โอ้ เป็นไงบ้างแก ฮะ
ฉัน เพิ่งถูกผู้ชายทิ้ง
ฮะ ยายพิมพ์ว่าไงนะ
ฉันน่ะ คบกับนายพิมุกณัฐรัตน์ ได้แค่2 อาทิตย์ แล้ว
หยุดแกอย่าเพิ่งเล่าอะไรของแก เฮ้ย นายนี่ใช่ไหมแก
แล้วเขาก็บอกเลิกฉันน่ะ ทำไมเหรอฉันมันไม่ดีตรงไหนอ่ะฉันมันไม่สวยฉันมันน่าเกลียดฉันนิสัยไม่ดีหรือว่าฉันจนหรือไงอ่ะเขาถึงไม่หาคบฉันน่ะ
อ๋อผู้ชายคนนี้เองเหรอที่ทำให้แกเสียเซลล์ถึงขนาดอยากตายเลยเหรอ
ฉันเข้าใจแกนะพิมพ์ แต่ถ้าเป็นฉัน ฉันเลือกที่จะแก้แค้นมากกว่าทำร้ายตัวเองแบบนี้ ไอ้ผู้ชายพวกเนี้ยมันต้องสั่งสอนให้รู้ซะบ้าง ว่าผู้หญิงไม่ใช่ของเล่น แล้วก็ไม่ใช่เหยื่อ
แล้ว ว่าแต่อิตาพิมุกเนี่ยมันเป็นใครล่ะแก
ประวัติในเนี่ยในหนังสือนะบอกว่าเป็นลูกชายคนเดียวของผู้หญิงแพรลำพาสุดยอดไฮโซที่ดังที่สุดในเมืองไทย นายเนี่ยแสบสุดๆแล้วหักอกผู้หญิงมาแล้วนับไม่ถ้วน
นี่มันหยามศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงชัดๆ ฉันยอมไม่ได้ แกว่ายังไง
ใช่ ฉันก็ยอมไม่ได้
6 1 9 9 6 1 1 2 อ้าว 9
มีอะไรเปล่าคะ
ไม่มีอะไรครับ คือผมเป็นตำรวจนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่ครับบัตรผมครับ ผมมาติดตามคดีที่คนไข้ถูกยิงมารักษาตัวอยู่ที่นี่นะครับไม่ทราบว่าคนไข้ที่ถูกยิงอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะ
อ้าว ทำไมสารวัตรบอกผมว่าอยู่ห้องนี้ล่ะครับ ขอโทษครับ แล้วคนไข้ที่อยู่ห้องนี้ เป็นอะไรมาเหรอครับ
อ๋ออกหักค่ะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
อ๋อแสดงว่าผิดห้องนะสิครับ สงสัยจะอยู่ข้างบนนะครับ ไม่เป็นไรครับคุณพยาบาลครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
สารวัตรครับ
เรื่องที่ให้ไปสืบได้เรื่องว่าไงบ้างหมู่
คือตอนนี้นะครับ ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำครับถูกชายหักอกไปหนึ่ง เลยคิดไม่ยาวครับ
คิดสั้น
<laughs> ครับ ไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายครับ และตอนนี้หมอจิ๊บก็เลยรีบมาดูอาการเพื่อนรักอยู่ครับ
ฉันว่างานนี้ อาจจะมีการล้างแค้นกันเกิดขึ้น
สารวัตรรู้ได้ยังไงครับ
ไม่มีใครรู้จักสี่สาวนั้นดีเท่าฉัน โดยเฉพาะจอมวงการอย่างหมอจิ๊บ
พวกฉันจะเป็นคนแก้แค้นให้แกเองยายพิมพ์ ผู้ชายแบบนี้เนี่ยนะ มันจะต้องสั่งสอนให้รู้ซะบ้าง ว่าเวลาถูกหักอกมันเป็นยังไง
โอ้ล่ะล่ะแค่คิดเรื่องแก้แค้นผู้ชาย แก้แค้นแทนแม่ ฉันก็คันไม้คันมือขึ้นมาแล้วแหละแก
ถ้าอย่างนั้น แม่จอมวางแผนก็คิดมาเลย ว่าเราจะแก้แค้นนายพิมุกด้วยวิธีไหน
โถเอ้ย ก็แผนเดิมไง แผนที่พวกเราถนัด ก็โดยการส่งพวกเรา3คน คนใดคนหนึ่งก็ได้ ไปจัดการหว่านเสน่ห์นายพิมุก จนนายพิมุกตกหลุมรัก ติดกับเราปุ๊บ เราก็จัดการส่งมาลงนรกโดยการบอกเลิกปั๊บ
อืม
แล้ว ใครจะเหมาะสมกับปฏิบัติการครั้งนี้ล่ะ
แหม แกนั่นแหละที่ต้องเป็นคนเลือก เพราะแกรู้จักนายพิมุกดีที่สุด ดูซิว่าระหว่างฉัน3คนเนี่ยใครจะเหมาะสม Charlie Angels แกเนี่ยจะต้องรู้ดีที่สุด ว่าฉัน3คนใครเหมาะสมกับนายพิมุก
ฉันไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
หืมก็ฉันน่ะเพิ่งคบกับเขาได้แค่2 อาทิตย์เองนะ ยังไม่ทันได้หัวใจเขามาเลยอ่ะ แล้ว เขาก็บอกเลิกฉันซะแล้วอ่ะ จะให้ฉันรู้ใจเขาได้ยังไงล่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกฉันจัดการเอง
ฮะ
มา เร็ว ถ้าใครชนะเนี่ยนะ จะต้องเป็นคนไปจัดการ โอเค
โอเค
โอนอยออก พร้อมนะ เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
น่า ปอชนะ <laughs> มันต้องไปจัดการในพิมุกเองเลยอุ๊ย
นี่ เมื่อกี้อะแกออกอย่างนี้ และไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากันไกร หมายความว่าแกชนะ ตามสัญญาที่ให้กันไว้ แกจะต้องไปจัดการ
เอางั้นเหรอ ฮะ
ที่ประชุมได้ลงมติเรียบร้อยแล้วยายป้าแอนของเราจะเป็นคนไปแก้แค้นให้แกเอง
ผิดตรงไหนถ้าฉันจะเป็นคนแบบนี้ ชอบออกตามหาคนที่ดีๆมาเก็บไว้ ก็ค่อยๆคบค่อยๆหาเพื่อจะเจอคนที่ใช่ ผู้หญิงจะขอเป็นฝ่ายเลือกเอง
มาทำอะไรได้ไหม
ผิดตรงไหนที่ฉันไม่รักเธอตอนนี้ เผื่อใจบางสีอย่าฝันละเมอ